ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตไปจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่10พผจิกในหัวข้อเรื่องที่มีสื่อว่า เจ้าบบได้อยู่ผู้เดียวและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งกษัตริย์บทที่19ข้อที่8ถึงข้อที่11และข้อที่15ถึงข้อที่18พระธรรมหนึ่งกษัตริย์บทที่19ข้อที่8ถึงข้อที่11และข้อที่15ถึงข้อที่18ก็ได้ปรากฏเรืองราว และเนื่อไในดังต่อไปนี้เอลิยาก็ลุกขึ้นกินและดื่มด้วยอาหารนั่นได้เหดให้เพินมีเหือแหงอย่างได้40วันไปสู้ผู้เขาซีนายผู้ของพระเจ้า และเพินก็ได้เข้าไปนอนข้างคืนอยู่ในธรรมในท่านใดนั่นถ้อยคําของพระเจ้ายาเวาได้มาถึงเพินว่าเอลิยาเจ้าเห็หนอย่างอยู่นี่เพินตอบว่าข้าได้พระเจ้ายาเวาพระเจ้าองค์ทรงฤทธิอานาจยิ่งใหญ่ข้าน้อยหับไสเพียงพระองค์ตลอดมา แต่ประชาชนอิสราเอลได้ละเมิดพัญญาของพระองค์และได้ทำลายแทนบุษาของพระองค์และได้ฆ่าพวกผู้ทำาน้วยของพระองค์มีแต่ขาน้อยคนเดียวเหลืออยู่และพวกเขาก็พยายามจะฆ่าขาน้อยเสียพระองค์กล่าวต่อเพลินว่าจงออกไปยืนอยู่ต่อนหน้าพระเจ้ายาเวทึงจอมภูนี แล้วพระเจ้ายาเวจะกายไปก่อนหน้าพระเจ้ายาเวสเสด็จไปก็เกิดมีลมพายุห้าแฮงจนเฮ็ดให้ภูเขาหยะออกและเฮ็ดให้ก้อนหินแตกออกเป็นก้อนๆแต่พระเจ้ายาเวโบได้อยู่ในลมนั่นหลังจากนั่นก็เกิดแผ่นดินไหวแต่พระเจ้ายาเวโบได้อยู่ในแผ่นดินไหวนี่ แล้วพระเจ้ายาเวาก็กล่าวต่อเพิินว่าจงกลับคืนไปที่แห่งแห่งกันดานใกล้กับเมืองดามัสกัสแล้วเข้าไปในเมืองและเอาน้ำมันเจิมฮดสูงฮาซาเอนให้เป็นกษัตริย์แห่งซีเรียเอาน้ำมันเจิมฮดสูงเยหูลูกชายของนิมซีให้เป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล และเอาน้ำมันจิมฮดสูงเอลิซาลูกชายของซาฟัดเซาอาบเบลมีโฮลาให้เป็นผู้ทำน้ยสืบแทนเจ้าผู้ใดผู้หนึ่งที่หนีพ้นจากฮาซาเอินข่าจะถึกเยโูคาผู้ใดผู้หนึ่งที่หนีพ้นจากเยูขคาจะถึกเอลิซาคา แต่อย่างใดก็ตามเขาจะให้มีเจ็ดพันคนมีชีวิตอยู่ในอิสราเอลคือพวกที่ซัดสื่อต่อเฮาและจะบอกข้าวยผ้าบาอานหรือจูบหุมเขารบของมัน ดีใจหลายที่ได้พบเจ้าและเจ้านำดีใจหลายที่เจ้ามาการก้าวทักทายเบิงอบอุน่นและเป็นมิตรของสมาชิกคิตจักรในแคลิฟอร์เนียภาคใต้มารวมตัวกันผ่านระบบออนไลน์ก่อนการประชุมในส่วนคำในขณะที่นักเทศโทรศัพท์เข้ามาจากรัฐโคโลราโดค่อยเบิงอย่างมิดเงียบขณะที่คนอื่นๆรวมตัวกัน ผ่านการโทรศัพท์ทางวิดีโอค่อยเป็นคนเก็บตัวและบ่หู้จักไผ่ยอยจึงฮูซึกคือเป็นคนนอกแต่ทันทีที่หน้าจอเริ่มสายภาพศิษยพิบาลของคอยอีกจอหนึ่งก็เริ่มสายภาพมูกเก่าในคิดจักรที่คอยห่วมประสมออนไลน์คือกันเมื่อเห็นพวกเขาค่อยบ่หูซึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปเบิ่งคือว่าพระเจ้า ทรงทรงการสนรับสนุนมาให้คอยท่านผู้ฟังที่ขลบเอลิยากกบอโดดเดียวเซนกันถึงว่าจะหู่งซื้อคือกันกับคนเดียวเหลืออยู่ที่ต้องหลีกหนีความประพอใจของเยเซเบนและอาฮาบหลังจากเดินทางผ่านทินธุรกันดารตลอด40มื้อ40คืนเอลิยาลี่อยู่ในธรรมถึงภูเขาซีไน แต่พระเจ้าทรงเอิ้นเพิินให้กลับสู่การฮับไส้โดยกาว,วาจงกลับคืนไปทิ้นแห่งแรงกันดานใกล้กับเมืองดามัสกัดแล้วเข้าไปในเมืองและเอาน้ำมันเจิมหฮดสงูงฮาซาเอนให้เป็นกษัตริย์แห่งซีเรียเอาน้ำมันเจิมหฮดสูงเยฮูลูกชายของนิมซีให้เป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลและเอาน้ำมันเจิมฮดสูงเอลิซา ลูกซ้ายของซาฟัร์เซาอาบินมีโูลาให้เป็นผู้ทํานวยสืบแทนเจ้าเอลพระเจ้าทรงให้รักประกันกับเพ่นว่าแต่ยังใดก็ตามเขาจะให้มีเจ็ดพันคนมีชีวิตอยู่ในอิสราเอลคือพวกที่ซัดสื่อต่อเฮาและบบได้ข่ามไหวพระบาอันหรือจูบหูเขารพของมัน เส้นเดียวกับที่เอลิยาได้เฮียนหู้ว่าในขณะหับไส้พระเจ้านั้นเฮาบบได้หับไส้ต่ำลำพังพระเจ้าทรงน้ำควมสวยเหลือมาให้เพื่อพวกเขาจะหับไส้พปะ่งห่วมกัน ท่านผู้ฟังที่คารพเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกฐานคิดและใครควนเบิงน้ำกันว่าพระเจ้าทรงทรงความสวยเหลืออย่างมาให้เมื่อเจ้าหับไส้พระองค์เจ้าจะเสริญไผ่ามาหับไส้ห่วมกับเจ้าเพื่อสวยให้พันธกิจของพระเจ้าเติบใหญ่ขึ้น แล้วก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานัาพจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระเจ้าเมื่อข้าพระองค์หู้ซึกโดดเดียวเวลาหับไส้พระองค์ขอทรงเตือนว่ามีคนอื่นๆที่กําลังหับไส้ห่วมกับข้าพระองค์ด้วยความซื่นสมยินดีข้าพระองค์จึงอธิษฐานโดยความเสื่อในนามซือพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน